งานเข้าแล้วไง
No way around. I've got to cross.
งานเข้า คลิปนี้กะว่าจะอัพจะถามว่ามีใคร จะให้เล่นตั้งแต่ต้นไหม ถ้าใช่เกิน3คอมเมนต์ ประมาณ2คอมเมนต์ก็ จะรีแล้วก็เล่นใหม่ตอนนี้มีเรื่องแล้ว มีเรื่องแล้วลาล่าโอ้ผ่านไปเลยโอ้ my god ไม่เอาฉันไม่ได้จะมาถ่าย dead screen ไม่เอาไม่ดี ลาล่าใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเครื่องบินไหม ไม่ แทงหัว เครื่องบินเครื่องบิน เครื่องบิน เรามาถ่าย dead screen แน่เหรอ เรามาถ่าย จะถามว่ามีใครอยากให้อัพไหมหรือว่าเราจะมาถ่าย dead screen กันแน่ ถ่ายอะไร อย่าไม่เอาไม่ดี ไม่ดี โดนโดน สรุปว่าเราจะถ่ายว่ามีใครอยากให้อัพไหมหรือเราถ่าย dead screen เอาไหมรวม dead screen ตรงนี้เอาเลยไหมเอาเลยไหม เอาดิ ถ่าย dead screen แทนซะงั้น ไม่เอา ไม่ถ่ายจริงอ่ะ เฮ้ยอย่า ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเล็ก สรุปก็คือที่ถ่ายเนี่ยอยากจะถามว่ามีใครอยาก เล่นไหม นะ เล็ก ที่เดิม คำเดิม สรุปก็คือที่ถ่ายเนี่ยอยากจะถามว่ามีใครอยากจะเล่นไหม เฮ้ยเหล็กไม่ดีครับเครื่องบินไม่ดีเหล็กไม่ดีเหล็กไม่ดี เหล็ก อ๋อ ตอไม้มีเหล็กด้วย โอ้ดังแควกเลย อีกนานไหมเนี่ย คงจะยาวที่สุดในประวัติการ เฮ้ย ลง อีชิ เหล็กเหล็กไม่เอาเหล็กไม่เอาเหล็ก ลง โอ้ยเจอโมเมนต์นี้พอดีเลยถ่ายเอาเป็นว่าหยุดถ่ายเถอะ